สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องคนชอบเดินทางเนาะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่วัด โพนขวาว
ในยังเขา
ตำบลโพนครก
ก็บ่หุ่นติดบ่หุ่นต่อ
อำเภอ
เอาใส่บาตรอะไรเด้อ
ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนาะ
เอาใส่บาตร
อันนี้เป็นโรงทานเพื่อนโรงทานงาน
แต่ว่าผมอยากต่อเองกันเพิ่นต่อ เป็นพี่เป็นต่อของหอยของแข็ง
ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตเนาะ
คนละใบคนละใบหนึ่งใบแดงใบบุญหนึ่งบารมีเห็นบ่
โอ้คนเยอะมากเลยเพื่อนอันนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยว น่าจะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เอาใบเขียวมันเสียวหัวใจใบสีแดงมันมีแหงหัวใจ
แถวยาวเนาะเพื่อน
ใบสีม่วงหมดห่วงหมดใจมาไปสีได้ใบละพันเดี๋ยวก็จะได้เจอพูดมาทั้งวันใบละพันยังไม่เจอเนี่ยจะได้เจอเจ้าใหญ่ใจดี
โรงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะ
คุณน้าใจดีเนาะเอาเดี๋ยวจุดพอโดนพี่น้อง บางทีบางครั้งนี่เดี๋ยวกรรมการเอาบาตรมาตั้งด้วยนะครับเอาบาตรมาตั้งด้วยบางทีบาตรด้วยบางทีเราข้าวการคนใส่บาตรถ้าคนมีเหรียญหน้าคนมีหลายคนบาตรทีเหรียญลงไปดีละเอาบาตรมาด้วย
เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเพื่อนฝั่งนี้เนาะ
บางทีบางครั้งนะ
แถวยาวมากเลย
เหมือนกันนะกรรมการทาง ดอกไม้ธูปเทียนของหอมมาลาบุญถามาลัยก็เอาบาตรมาตั้งนะก็ให้เราได้บูชานะครับไม่ได้ตั้งราคาหรอก
ฝั่งนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ที่แม่เข้านะครับ
อันนั้นคนเข้าแถวเพื่อนแถวยาวมากแถวแบบ
บุญนะครับหนุนดวง นะครับ
คนเยอะเนาะ
เขาบอกว่าอยากได้บุญเอาบุญต่อ อยากได้เงินก็เอาเงินมาต่อ อยากได้ไก่ก็เอาไก่ไปต่อ
งานจะมีตั้งแต่วันที่
อยากได้นกคุ้มนกเขาก็เอานกคุ้มนกเขาไปต่อ
26 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2568 เนาะเพื่อนมาเที่ยวได้เพื่อนมาทันอยู่
อยากได้ช้างก็ต้องเอาช้าง ไปต่อช้างการไทยสี ไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างก็อย่างนี้
คืนนี้มีหมอลำเพื่อน คืนแรกวันที่ 16 มีหมอลำใจเกินร้อยเนาะบอยศิริชัยเพื่อนมาเที่ยวได้
ดีต่อดีตำราก็มีอยู่นะแม่นะพ่อนะเห็นบอก
มีทุกคืน
เป็นว่าทำบุญด้วยเงิน
ทั้งมีหมอลำตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยเพื่อน
เงินก็จะไม่ขาดกระเป๋า
คนเยอะมากเลย
ถ้าเราทำบุญด้วยแกงด้วยข้าว ข้าวก็จะไม่ขาดหม้อ เรามาวันนี้มาทำบุญฉลองอุโบสถปิดทอง
กำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ช่วยบุญหลวงพ่อ วันนี้รับรองว่าคอไม่ขาดสร้อย สร้อยก็จะไม่ขาดแหวนแหวนก็จะไม่ขาดเบร ทุกคนก็จะได้บุญจะมีบุญจะมีทุน
คนขายรางวัลก็เยอะเพื่อน
จะมีกินจะมีเก็บ
<laughs> นั่งทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วย
จะไม่เจ็บ แล้วก็จะไม่จนจะไม่ได้ต่ำกว่าคนจะไม่ได้จนกว่าใคร จะได้มีความสุขอยู่ตลอดปีแล้วก็โชคดีตลอดไป อีแม่ป้าที่บ้านไหนเนาะ บ้านหนองอางโอสาธุด้วยนะครับตั้งจิต
คนเยอะมากเพื่อน แถวยังไม่แถวยาวนะยังไม่ถึงคิว
ใจ บ้านหนองอางคุณแม่วางกระเป๋าแล้วก็ขึ้นไปโน้นเลยก็ได้เด้อ
ใกล้ถึงแล้ว
ไม่เป็นไรรับรองว่าไม่หายจ้ะคุณแม่เข้าด้านหน้าเลยนะ
โอ้
ด้านหน้าอุโบสถ
อันนี้เป็นเครื่องปรุงโต๊ะฝั่งนี้เป็นเครื่องปรุงเพื่อน
นะครับขึ้นไปด้านหน้าขึ้นไปบนอุโบสถนะครับ
ปรุงเครื่องก่อน ก็จะเป็น
ไปบูชาพระพุทธเจ้า
จาน
นะครับไปครอบครูไปกราบพระประธานในอุโบสถนะครับ
โฟมเพื่อนเป็นจานโฟมเนาะกินแล้วก็ทิ้งได้เลย แบบนี้เนาะ
ไปปิดทองลูกเอกเสกประสาทก่อน
ก๋วยเตี๋ยวโรงทานก๋วยเตี๋ยว เสร็จได้แล้วบ่
เขาบอกว่าตั้งจิตอธิษฐาน
อ๋อได้แล้วได้เร็วอยู่เนาะ
ตั้งใจ ปิดทองลูกนิมิตปิดทองแผ่น
เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเพื่อน ฝั่งนี้ฝั่งอันนี้ฝั่งทิศตะวันตกบ่หรือฝั่ง
เชื่อแน่แน่แน่แก่ใจว่าได้ผล
ไม่รู้
อำนาจบุญเอื้ออำนวยช่วยบันดล
ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออก
ให้เราพ้นจากทุกโศกและโรคภัย เกิดชาติใดให้กุศลดับตรึงดวงจิต
มาไกลเพื่อนไม่เคยมาเนาะมาครั้งแรก
เหมือนนิมิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว พ้นกิเลสเครื่องเศร้าหมองหมักดองใจ ขอจงได้สู่คำหวังนิ
ฝั่งนู้นอะไร
เถินใจนี่อธิษฐานเราได้แน่เด้อยกใส่เก้าทอดใส่หัว
อ๋อฝั่งนี้เป็นขนม
อธิษฐานไปตรงปากตรงคอ ภาษาเล่าภาษาทำบุญต้องได้อธิษฐาน
โรงทานขนมบ่ อ้าวครับ
ทำทานต้องตั้งใจ ทำบุญครั้งคราวใดต้องตั้งใจอธิษฐาน ทำบุญต้องได้อธิษฐานทำทานต้องได้อุทิศทำบุญทุกชนิดต้องได้อุทิศและก็อธิษฐานให้พระศรีตรีรัตน์ชัชวาล
ไปไหนวะ นั่งกินกันนะ เดี๋ยวถือให้ ถือได้ไหม
จะได้ทรงเห็นเป็นพยาน
โอเคอุ้ยหก
ประทานพร
หาที่นั่งก่อนอุ้ยหกแล้ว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 
โอ้ย อยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้โตเอาแม่เท่าเลย
นั่งฝั่งไหนก็ได้ ไปนั่งฝั่งนู้น
อธิษฐานเสร็จต้องปิด
หาที่นั่งกินก่อนเพื่อนนี่นั่งกินตรงไหนก็ได้เพื่อนหาตรงไหนนั่งได้ก็นั่งลง
ถวายพระพุทธเจ้าเอาลงไปในสลิวผิดสลิวโลนะแล้วก็หย่อนใบแดงใบเขียวถวายพระเจ้า บาทเก้าใบ
ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเพื่อนเดี๋ยว หาที่นั่งกินก่อนเนาะ
เป็นลูกเอกถวายพระเจ้า แล้ว
นี่นั่งทานรอบๆนี้แหละเพื่อนนั่งทานได้คนเยอะเนาะ
ท่านผู้บริการพร้อมกับทีมงานนั่งดูใช่ไหม
นั่งไม่พอ
บุคลากรอาสาธุนะต้อนรับ
ตรงไหนนั่งได้ก็นั่งไปก่อนเนาะ
นะครับถือว่าวันนี้ได้ทำบุญใหญ่เนาะอนุโมทนาจ้ะ
นั่งไปนั่งไป
เอาหรือเอาไปนะครับบูชาผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนทอง
คนเขาก็นั่งกินอยู่ แถวนี้แหละนี่
ของหอมมาลาบุภามาอะไรนะ เอานะขึ้นไปเลยจ้ะไม่ได้ตั้งราคา นะ
คน
เราไม่ได้เขียนว่า99 59 199 ไม่
บรรยากาศงาน
ผมไปเห็นนะผมก็เจอหลายงาน
ปิดทองฝังลูกนิมิตเพื่อน
ไปหลายงานในประเทศไทยภาคใต้ภาคเหนือก็ไปนะครับบางทีเราจะไปตั้งราคาสิ่งที่ตั้งราคาคือวัตถุมงคลนะอันนี้ก็กลับไปกลับมาเดี๋ยวก็เอา
<laughs> โอ้
นั่นแหละเอาจั ไปนะครับก็ไหลบาปไหลบอล บุญกุศลนี่ ถือว่าเราต้องทำให้ครบนะครับ ทำบุญหลายหนได้กุศลหลายต่อ เหมือนได้กินแกงหลายหม้อเหมือนได้ทำบุญกับหลวงพ่อหลายรูปหลายองค์ท่าน มีแก้วดวงวิเศษพายเหตุฝันย่อมนำสุขมาให้สู่ใจพลันเมื่อตั้งมั่นด้วยศรัทธาสุขมาแน่จากแม่จ๋าป้าจ๋าโอ้ยพี่น้องบ้านไหนแน่ๆโอ้บ้านแก่กับมาเป็นที่เราพี่น้องบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านเล่าวบ้านเย้าบ้านสันบ้านซวยบ้านเขมรบ้านต่ำบ้านสูงบ้านป่าบ้านลูกโอ้ยมันหลายนี่ครับบอกว่าถนนทุกสายจะมุ่งตรงเข้าสู่เมืองหลวงแต่ว่าดวงใจทุกดวงก็จะมุ่งตรงมาที่วัด โพสว่างนะครับหรือว่าวัดบ้านโพนขวาวเป็นว่าอีพ่อใหญ่โอ้กำลังเห็นซื้อวัด <laughs> วัดแต่วัดโพนขวาวเสียเอาวัดธรรมดาครับถือว่าเป็นบุญนักสักใหญ่บารมีหมอลำ